สวัสดีครับ วันนี้ซิลล่าพาดูบอลมีข่าวสารวงการฟุตบอลมาฝากเช่นเคยครับ ลิเวอร์พูลวางตัวปีก พี เอส วี ไอโฮเฟนเป็นเป้าหมายหากซาลาห์ย้ายทีม แมนซิตี้สนใจคว้าโทนี่โครสกองกลางเรอัลมาดริดเติมแกร่งซัมเมอร์หน้า เชลซีลุ้นหนัก แข้งฟอร์มดีเจ็บต้นขาจากทีมชาติ อาจชวดลงเจออาร์เซนอลรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับลิเวอร์พูลวางปีก พี เอส วี เป็นเป้าหมายแรกหากซาลาห์ย้ายทีม ลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อชื่อดังออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้ทำการวางตัวโยฮันบากาโยโกปีกอนาคตไกลชาวเบลเยียมของ พี เอส วี ไอโฮเฟนเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์หน้าเยอร์เก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าสร้างทีมสำหรับอนาคตอย่างต่อเนื่อง หลังจากฤดูร้อนที่ผ่านมาได้ปรับปรุงแผงกองกลาง ด้วยการเซ็นสัญญาผู้เล่นหน้าใหม่ อย่างไลออนกราเฟนเบก อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โดมินิกโซบอสไลและวาตารุเอนโดเข้ามาร่วมทีม รายงานอ้างว่าเจอร์เก้นคล็อปเริ่มเตรียมแผนสำหรับถ่ายเลือดแผงแนวรุก โดยจะต้องหาคนมาทดแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกชาวอียิปต์ที่อาจจะย้ายไปเล่นในศึกโปรลีกซาอุดิอาระเบีย โดยบากาโยโกอยู่ในลิสต์ลำดับแรกที่ต้องการตัว นับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของ พี เอส วี ไอโฮเฟนเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด บากาโยโกก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจมาโดยตลอด โดยลงสนามไปรวมทุกรายการ ห้าสิบสอง เกม ยิงไปแล้ว แปด ประตู พร้อมกับได้รับการยกย่องว่า เป็นหนึ่งในดาวรุ่งมากพรสวรรค์ของวงการฟุตบอลยุโรปสำหรับบากาโยโกในวัย ยี่สิบ ปี ยังมีสัญญากับ พี เอส วี ไอโฮเฟนถึงปี สองพันยี่สิบหก และมีค่าตัวราว ยี่สิบ ล้านปอนด์แมนซิตี้สนคว้ากองกลางเรอัลมาดริดเติมแกร่งซัมเมอร์หน้า โทนี่โครสกองกลางของเรอัลมาดริดตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์หน้า โดยโทนี่โครสค้าแข้งในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบลมายาวนานถึง เก้า ปีแล้ว และหลัง retire จากทีมชาติเยอรมนี การตัดสินใจแขวนสตั๊ดก็คงไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดใจ อย่างไรก็ตาม ดาวเตะวัย สามสิบสาม ปี เลือกที่จะต่อสัญญากับทีมราชันชุดขาวออกไปอีกหนึ่งปี เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งจะทำให้เจ้าตัวอยู่ช่วยทีมยักษ์ใหญ่จากสเปนครบทศวรรษ คาร์โล อันเชลติกุนซือของเรอัลมาดริดใช้งานโทนี่โครสอย่างสม่ำเสมอในฤดูกาลนี้ โดยลงตัวจริงไปทั้งหมด ห้า นัด และลงเป็นตัวสำรองอีกหกนัดรวมทุกรายการ เนื่องจากคาดกันว่าอันเชลติจะอำลาตำแหน่งกุนซือเมื่อจบฤดูกาลนี้ และเรอัลมาดริดมีตัวเลือกกองกลางพร้อมใช้งานอยู่หลายคน จึงไม่ชัดเจนว่าฤดูกาลต่อไปของโทนี่โครสกับราชันชุดขาวจะเป็นไปได้หรือไม่ ตามรายงานระบุว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลากำลังติดตามสถานการณ์และอนาคตของโครสอย่างใกล้ชิดก่อนตัดสินใจทาบทามนักเตะโดยทั้งคู่เคยร่วมงานกันที่บาเยิร์นมิวนิกมาก่อนแล้ว ทั้งคู่ ใช้เวลาร่วมกันหนึ่งฤดูกาลในปี สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ ที่อาริอันอารีนาโดยโครสถูกใช้งานไป ห้าสิบเอ็ด เกม ซึ่งเป็นฤดูกาลแรกของเป๊ปกวาร์ดิโอลาในเยอรมนี รายงานระบุว่าแมนซิตี้อาจยื่นข้อเสนอเป็นค่าจ้างราว สิบห้า ล้านยูโรต่อปี เพื่อโน้มน้าวให้โครสย้ายเข้ามาร่วมถิ่นเอติฮัดสเตเดียม เชลซีลุ้นหนัก แข้งฟอร์มดีเจ็บต้นขาจากทีมชาติ อาจชวดลงเจออาร์เซนอล สโมสรเชลซีต้องลุ้นความฟิตของโคพาลเมอร์ ตัวรุกฟอร์มดี หลังจากได้รับบาดเจ็บที่ต้นขา ระหว่างรับใช้ทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ทำศึกรอบคัดเลือกยูโร โคพาลเมอร์ ลงเป็นตัวจริงให้กับอังกฤษชุดเล็ก และอยู่ในสนามได้เพียง ห้าสิบสอง นาทีเท่านั้น ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกด้วยอาการบาดเจ็บ โดยเกมนี้อังกฤษชุดเล็กถล่มเอาชนะเซอร์เบียขาดลอย เก้า ประตูต่อหนึ่งที่สนามซิตี้กราวด์ลีคาร์ลี่ กุนซือทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด กล่าวว่า เขามีรอยฟกช้ำเล็กน้อย และเราจะจับตาดูโคอย่างใกล้ชิด แต่เราจะไม่เสี่ยง ซึ่งโคพาลเมอร์จะเข้ารับการประเมินอาการก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่สิงห์บลูเชลซีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ สำหรับพาลเมอร์ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ตั้งแต่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยทำประตูได้ในเกมถล่มเบิร์นลี่ สี่ ประตูต่อหนึ่งก่อนพักเบรกทีมชาติ ทั้งหมดคือข่าวสารวงการฟุตบอลประจำวันที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกช่องทาง และกดกระดิ่งในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ